สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่ ถนนเส้นบางนา-ตราดนะครับ จะเป็นถนนเส้นระหว่าง จังหวัดกรุงเทพ แล้วก็ มีผ่านทางจังหวัดฉะเชิงเทรา ตรงหน้าปลายทางจังหวัดชลบุรีระยองนะครับเส้นนี้นะครับ จะเป็นถนนเส้นหลักของทางโซนภาคตะวันออกนะครับ ครับเมื่อนี้ครับวันที่เจ็ดครับวันศุกร์ที่เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ กับบรรยากาศช่วงยามแรกนะครับเมื่อนี้ เวลาประมาณจัก ห้าโมงแรงครับ แต่เวลาเลิกงานแล้วครับพี่น้อง กับบรรยากาศ ชีวิต หนุ่มช่างไฟนะครับ หนุ่มช่างไฟ โรงงานนะครับ กับบรรยากาศ ถนนหนทางนะครับ ตอนนี้พาพี่น้องมาเบิ่งถนนหนทางสำหรับเส้นนี้นะครับทางใด ช่วงนี้รถก็ท่านได้ติดเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้ ทำเท่าไหร่ หลายครับเส้นนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นถนนเส้นหนึ่งที่ว่า มีอุบัติเหตุดุคือกันครับ เป็นรถบรรทุกก็หลาย รถทัวร์ก็มี เส้นนี้จะมีมาจะมีอุตสาหกรรมโรงงานทั่วไปก็ จะอยู่แถวๆนี้แหละครับพี่น้อง ตอนนี้เราสิเดินทางไปปลายทาง พานทองนะครับพานทองชลบุรี ฝั่งนู้นก็จะเป็นเส้นทางไป ออกไปทางกรุงเทพนะครับฝั่งนู้น ยังถือว่าถนนยังคล่องตัวครับ กับเวลานี่ ประมาณห้าโมงกว่าๆ ตอนนี้เข้าอยู่ท้ายกับบ้านนะครับพี่น้อง ภาพอาจจะบ่อยค่อยชัดปานไหนนะครับ เพราะว่า ถนนทางก็ บ่ได้งามปานใดนักนะครับ ถนนเส้นนี้ก็สามารถสามารถเดินทางไปทางชลบุรีพัทยาไปเที่ยวบางแสนไปเที่ยวทางนี้ได้เหมือนครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิแลนโยทางเทิงอะไรครับทางเทิงก็จะเป็น ทางด่วนนะครับ เป็นทางด่วน โทเวย์นะค ครับ ส่วนข้างล่างก็สามารถเล่นได้ด้วยกัน จากนี้ก็จะมีอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องกับ โรงงาน มีโรงงานมีอุตสาหกรรมทั่วไป วันนี้ก็เอาบรรยากาศ ทั่วไปบนถนนเส้นบางนาตราดให้พี่น้องได้ รับชมกันนะครับ สำหรับท่านใดก็เดินทางก็ขอให้เดินทางกันปลอดภัยนะครับช่วงนี้ขับรถ ระมัดระวังกันนำใน ช่วง การใช้ชีวิต ในถนนต่างๆ คนเดินทางก็ต้องมีความระมัดระวัง ในช่วงสถานการณ์โควิดนำ ใช้ชีวิตแบบระมัดระวังหลายๆนะครับพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ